ไหนดูสิ เช็ค sound เช็คเสียงเช็ค one two one two three เอามา โอเค let's go เราจะใช้เน็ตในการโหลดไปด้วยนะ จะมีปัญหาเรื่องความเสถียรนิดหน่อย เรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Cookie Run Tower of Adventure นะครับผม เกมใหม่เลย เพิ่งเปิดเนี่ยเพิ่งเปิดมา17 นาทีที่แล้วเลย มา เฮ้ย ในเรื่องจะเป็นยังไงครับสำหรับภาคนี้ ที่ไหนสักที่ในบ้านแม่มด เราเบาเสียงหน่อยดีกว่า เอ้ยอันนี้คุกกี้ผู้กล้าหาญนะโดนพวก หมูเหรอหมูแฮม <laughs> หรือฮอทดอกหมู ผมจำไปพวกนี้ไม่ได้หรือว่าเป็นตัวใหม่ ก็มีแมงมุมด้วยทุกคนลองสังเกตบนหัวตรงเนี้ย มีแมงมุมด้วยนะฮะ <laughs> โอ้ยเกิดอะไรขึ้น ผมอาจจะเปิดภาพต่ำนะถ้าอย่างเงี้ย เพื่อกัน เกมแหลกนิดหน่อยนะ ภาพต่ำทุกคนพอดูได้ปะ ได้อยู่ได้อยู่ เกมมันจะได้เล่นลื่นๆนะครับผม ว้าว แสงส่องระยิบระยับเต็มไปหมดเลยอะไม่เคยเห็นมาก่อนฐานั้นโอเคไหม ลืมตาได้แล้ว เฮ้ยมิว บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าฉันคือพุกกี้ผู้กล้าหาญแล้วเธอล่ะชื่ออะไรมาจากไหน มิว มิวมิว <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะที่นี่มันอันตรายจะไปไหนน่ะ จะบอกให้ตามไปเหรอ มาเราตามนะ โอ้ย นำทางเรา อยากรู้ว่าเรามาทำอะไรใน แต่บ้านแม่มดมันก็ไอเดียเนาะ แต่ทำไมดูเหมือนบ้านแม่มดกำลังจะถล่มเลย <laughs> เอาล่ะต่อไปกดสปรินต์ด้วยความรวดเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบโดนเหยียบ นี่ หลักๆในวันนี้นะครับผมเราก็เดี๋ยวขอปิดไอ้ตรงนี้ก่อน จะได้ไม่มีอะไรมาแจ้งเตือนรบกวนนะครับผม ก็ให้เราสู้กับมอน นี่มาดิมาดิ นี่แรกไล่เราเหรอเราแรกไล่เราเหรอไล่เราเหรอ นี่ชิวๆ อุ้ยน้องมิวมิว <laughs> ผมจะเรียกว่าน้องมิวก่อนนะครับผมไม่รู้ชื่ออะไร ผมไม่รู้จักอะไรกับเกมนี้มากนะรู้แค่ว่าต้องใช้ตัวอะไรก็พอในการเล่น มันจะมีตัวประจำเมตาดีๆอยู่ซึ่งผมเล็งไว้แล้วว่าจะเอาตัวอะไรเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันอันนี้ผมใช้ ดีเกรดนะเพื่อสุ่ม โอเค ระบบเกมนี้สามารถใช้ ดีเกรดได้นะครับผมรอบนี้ถือว่าดีมากเลย นี่ เป็นเกมแนวผจญภัยนะฝ่าด่านนะครับผม หลักๆก็จะให้เราทำภารกิจโอ้ยโดดโอ้ยมอแม่มด เกือบแล้ว นี่มันคือหนังสือ เหรอ ไหนดูซิขอดูหนังสือหน่อย สถานที่มหัศจรรย์ซึ่งเต็มไปด้วยเวทมนต์หอคอยแพนเค้ก เข้าสู่ชั้นต่างๆที่มีโลกใบใหม่ลอย ที่เหล่าคุกกี้ผู้ครอบครองพลังวิเศษ คอยคุ้มครอง แต่แล้วก็มีเตาอบ โอ้ย เนื้อเรื่องดูไอ้นี่แล้วอ่ะ ผมอาจจะอ่านเนื้อเรื่องได้ไม่หมดนะขออภัยด้วยถ้าพูดเนื้อเรื่องอันนี้ไม่ได้นะสามารถพูดคุยพิมพ์แชทกันได้นะ ผมเปิดพิมพ์แชทไว้ตรงนี้ดีไหม <laughs> โอ้ไม่ดีกว่าเนาะ เราพิมพ์อะไรไว้เดี๋ยวผมกลับไปอ่านได้ เธอคือชูการ์สตาร์นี่เอง เธอมาช่วยหอคอยเหรอ แต่เดี๋ยวนะมาเพื่อช่วยเหลือหอคอย อะไรนะเตาอบที่อยู่บนหอคอยอ่ะถูกผนึกไว้เหรอ นั่นนะเรื่องใหญ่แล้วนี่นะ งั้นต้องรีบตามหาคุกกี้ผู้มีจิตใจที่ส่องประกายกว่าสิ่งใด ตามที่บอกในหนังสือ โอเค ไหนดูซิ ว้าเป็นดินไหวอีกแล้วอ่ะ ตอนนี้พื้นต้องถล่มอ่ะ โอ้ยหลบไป แล้วทำไมมันดูเหมือนสถานที่นี้มันจะถล่มทุกวินาทีเลยเนี่ย <laughs> แต่ไม่มีปุ่มกระโดดนะครับผม ตอนนี้มีปุ่มสไลด์กับปุ่มตี โอเค โอเค ส่วนการโหลดเนื้อหาของเกมมันโหลดอยู่แล้วครับ น่าจะโหลดเสร็จแล้วด้วยนะ เพราะว่า เน็ตผมไม่ได้กินเยอะขึ้นละ นี่ อุ้ย มีแอนิเมชัน อุ้ย อะไรวะเนี่ย ใครจะมาช่วย เฮ้ย ในนั้นมี ชูการ์สตาร์ด้วย แฟรงค์พ่อครัว เอ้า ถูกจับซะแล้วช่วยด้วย เออ เออ มาดิ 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 เออ มา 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 เฮ้ย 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 สร้างโล่ สร้างโล่ไฟ สร้างโล่ไฟ โอเค ปล่อยลูกไฟ ปล่อยลูกไฟ หลบ หลบครับ หลบ หลบครับ หลบครับ โอ้โห เกมแนวผจญภัยเงี้ยผมชอบนะ เออ มันน่าสนุกดี เฮ้ย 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 ปล่อยรัว ปล่อยรัวเกิน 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 เออ อ๋อ ทีนี้เราจัดการมันได้แล้วเผด็จศึก เฮ้ย เฮ้ย แหลก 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 โอ้ย เอ้ย โอ้ย ใช้ท่าชาร์จ ท่าชาร์จ ท่าชาร์จ ท่าพุ่ง นี่ต้องตี ต้องตี ต้องตี เอาชูการ์สตาร์ผมคืนมานะ ตัวน้อยของผมเนี่ย เฮ้ย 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 จ้ะ มาดิ มาดิ เฮ้ย โอ้ย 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 ปล่อยทาลูกไฟอีกแล้ว <laughs> มีอะไรคอมเมนต์ได้นะครับผม ผมไม่รู้มันขึ้นหน้าจอไหมอ่ะ ถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวผมเปิดไอ้ระบบไอ้แชทขึ้นมานะ สามารถพูดคุยกันได้นะ ถ้าแหลกยังไงขออภัยนะครับผม บอกได้นะ บอกได้นะ เดี๋ยวผมลองหาวิธีแก้ไขดู ผมก็ปรับได้ประมาณนี้นะ Steam มันปรับถึง 1080 ไม่ได้ มือถือไม่ไหว <laughs> เอาละครับผม เฮ้ย สวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะ อุ้ย มันชาร์จใส่เราแล้ว เดี๋ยว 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 เราต้องหลบตรงไหนเนี่ย เราต้องหลบตรงไหน <laughs> เดี๋ยว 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 ไม่รู้ เราลองเข้าไปตี คุกกี้พวกอาหาร ฉันจะให้เธอยืมตังค์นะ เอ้า อุ้ย เอาดิ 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 เออ โอเค ไหนขอลองเปิดคอมเมนต์สิ พูดคุยกันได้นะ คอมเมนต์ โอเค อะไรวันสุดท้ายพูด เดี๋ยว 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 เดี๋ยวผมจะขึ้นคอมเมนต์ไว้ตรงนี้นะครับผม เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน จะได้กดง่าย เพราะว่าส่วนใหญ่ปุ่มเกมอยู่ข้างล่างเนาะ สวัสดีครับผม เฮ้ย เข้าใจแล้ว ไม่รู้ว่าฉันคือคุกกี้ไงโอ้ อ่านเนื้อเรื่องก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้จะอ่านเนื้อเรื่องไงให้ทันนะ คือไม่มีสคริปต์ไปอ่านด้วยนะฮะ <laughs> อ๋อเราจะได้รับพลังแล้วเหรอ เฮ้ย ด้วยความที่เราเป็นคุกกี้ อย่างนี้แล้วก็โดดเข้าไป เออ สวยงาม แปลว่าแชทมันไม่ขึ้นบนหน้าจอใช่ไหม ถ้างั้นแชทมันต้องขึ้นตรงนี้ จัดการข้อมูลเรียบร้อย น่าจะโหลดเสร็จแล้วแหละ ไม่น่าจะมีอะไรโหลดเพิ่มแล้วมั้ง เกมยังไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะครับผม โอเค แตะหน้าจอ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันนะครับผมว่าเราจะได้คุกกี้อะไรนะ ซึ่งหลักๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกไว้ก่อนว่าผมจะต้องการคุกกี้อะไร คือผมอะอยากได้ พริกไทยนะ ซึ่งหลักๆอยากได้ตัวพริกไทยเพราะมันต่อยแรงครับมันเป็นแท้งที่ต่อยแรงมาก นะครับผม ส่วนเขาจะแจกตัวซับมาตัวนึง ผมจำไม่ได้คาโมไมล์เหรอ น้องคาโมไมล์ ซึ่งตัวนั้นเขาจะเป็นตัวแจกนะครับผม เอาละ เอ้ย โอ้โห โดดออกมา นึกว่าจะแบนแต่ซะแล้ว โอ้หอคอยงั้นเหรอ ชูการ์สตาร์เรามาถึงแล้ว เอ๊ะ ชูการ์สตาร์หายไปไหนอ่ะ เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว เฮ้ย นั่นคุกกี้นี่นะ ดีเลยหวัดดีทางนั้น ฉันคือคุกกี้ผู้กล้าหาญฉันมาที่นี่เพื่อช่วยหอคอย เธอชื่ออะไรงั้นเหรอ เห็นชูกี้สตาร์บ้างไหม นี่เธอ อย่าเพิ่งมาก่อกวนตอนนี้ได้ไหมฉันต้องการจัดจานตรงนี้ให้เสร็จก่อน โอเค อ้าว โทษที อ้าว คือว่าตรงนั้น ทำให้ฉันเสียสมาธิ เธอช่วยไปที่อื่นหน่อยได้ไหม แต่ว่าฉันอยากคุยกับเธอนะ ฉันกำลังยุ่ง สวัสดีคนดีที่คนดูที่มาเข้ามารับชมด้วยนะครับผมพิมพ์พูดคุยกันได้นะสามารถคุยกันเล่นๆได้นะครับผมระหว่างเล่นเกมนี้ไปนะ คือผมหาคนคุยด้วยแหละครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผม สำหรับใครที่อยากโหลดเกมCookie Adventure เนาะ Tower of Adventure สามารถโหลดได้แล้วนะครับผมเซิร์ฟเปิดวันนี้นะครับผมเปิดตั้งแต่ 8 นาฬิกาแล้วนะครับ สำหรับคุกกี้ที่ใครตามหาคุกกี้อะไรผมก็พอรู้อยู่บ้างนะอาจจะรู้บ้างคุกกี้ โอ้ย ไป normal โอเค ไปกันเลย โอเคครับ โอ้อันนี้เป็นอะไรนะสโนอะไรสักอย่างเนี่ยมั้งน่ารักอยู่นะตัวละครน่ารักอยู่นะครับผมแต่ผมอะอยากได้ออกพริกไทยมากกว่า โอเคเราก็เดินเก็บครับผมผจญภัยทำลายกล่องอ๋อนี่ไปเก็บตีกล่อง เอ้ยหมาดิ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 เอ้ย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 มาดิ เฮ้ยชิวๆ นะครับผจญภัย อุ้ย ผมไอตัวนี้มันเป็นเยลลี่มันเป็นตัวในคุกกี้รันเราต้องเก็บตัวนี้ให้ครบ 1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับผมเฮ้ยตรงนี้มีลมโอ้ยลมพัดลมพัดเราสามารถโต้ลมได้เปล่า โอ้ยโต้ได้โต้ได้แต่ จะทำทำไม โอเคเหรียญวนอยู่ เอ้ยเก็บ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  ลมพัดลมพัดต่อ นี่ครับเยลลี่ตัวใหญ่ สวยงาม ถ้า stream สะดุดหรือกระตุกบอกได้นะเพราะผมยังไม่รู้นะครับไม่ได้ดูใน YouTube หรือว่ามันเป็นอะไรยังไงบอกได้นะเสียงดังเสียงเบา นะจะได้ปรับเสียง อะไรประมาณเนี้ยอะไรที่มันดูปรับง่ายๆผมก็จะปรับก่อนโอเคมีเวลาจำกัดด้วยเหรอไม่มีเวลาให้เราด้วยโอ้รีบรีบรีบหน่อยรีบหน่อยโอเคสวัสดีคนที่มาดูเลยนะครับผมโอเคเรามาเก็บเยลลี่นี่ครับผม เอ้ย โอเค มา ตอนนี้ มีบอกไหมว่าเราต้องเก็บเหรียญเท่าไหร่เนี่ย ไม่มีบอกใช่ไหมมีแต่เยลลี่เนาะ อ๋อโอเค เจ้านกนี่จะมีการบอก ได้เพชรมาโอเค ไปกันเลย นี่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  ตีตีตีเฮ้ยไอ้ ไอ้ที่คอมเมนต์วันสุนทรภู่นี่คืออะไรนี่ครับผมไม่เข้าใจ โอ้สวัสดีคนดูด้วยเลยนะครับผมโอ้ดีใจจังเลยมีคนดูแล้ว นะครับผมสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะ ฝากคอมเมนต์กันได้นะผม ไม่รู้ว่าคอมเมนต์มันขึ้นตรงนี้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นนะ ถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวผมลองรีใหม่ให้ อ่ะ โอเค ไปเล่นกันต่อนะ คอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะว่ามีคนดูผมอยู่เฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะเก็บเหรียญไม่ครบ ไม่ตายเถอะผ่านไหมเนี่ยแล้วภารกิจของเราคือเก็บเหรียญไหมอ่ะ อ๋อโอเคเคลียร์โดยไม่ตายโอเคโอเคไม่เป็นไร <laughs> ผมก็คิดว่าต้องเก็บเหรียญให้ครบผมไม่งั้นผมเหนื่อยเลยเนี่ย โอเคครับเราเจอเสาลูกอมแล้วมา เรียบร้อย complete โอ้เรียบร้อย3ดาว รู้สึกว่าเราจะได้ตั๋วกาชาประมาณ10นะ จากการ เล่นวันแรกอาจจะได้หรือไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่ได้ลงทะเบียนผมใช้บัญชีเกตเนี่ย ก็เลยไม่รู้ว่าต้องไง โอเคไปกันต่อครับ อันนี้ใช่ไหม หินตาฐานอะไรก็ไม่รู้เราหาให้คุกกี้ อะไรเนี่ยกวาแบกกี้อะไรสักอย่าง <laughs> อีต้อนรับนะ ซึ่งเกมนี้มีตระกูลกาชาแน่นอนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรารีบเล่นไปเปิดกาชากัน มีอยากเล่นคุกกี้ตัวอื่นแล้วอะเฮ้ย อ๋อ คือเราต้องทำให้รถไฟเราสามารถเคลื่อนที่ได้เฮ้ย น่ารักจังเลยอะ มีรถไฟอย่างงี้ในชีวิตจริงไหมน่ารักดี <laughs> รถไฟวิ่งบนพื้นน่ะท่านผู้ชม รถไฟมันวิ่งบนพื้น Cookie Run Tower of Adventure ยินดีต้อนรับสู่การผจญภัยของในโลกของคุกกี้รัน <laughs> ว้าว ลมเย็นจังเลย ห้ามลุกขึ้นตอนนี้แล้วรถไฟกำลังวิ่งอยู่นะโคโค่ โอ้ขอโทษที เดี๋ยวจะนั่งลงเดี๋ยวนี้แหละ แต่ลองขึ้นแล้วเป็นไงบ้างล่ะ เท่มากกว่าที่คิดเลยใช่ไหมล่ะ เบาก็เบาะนุ่ม และยังมีกลิ่นหอมโชยมาตลอด รถไฟขบวนนี้นี่ แต่ว่ารถไฟขบวนนี้มีชื่อว่าอะไรเหรอ เดี๋ยวบอกนะว่ารถไฟถ่านหินดาว รถไฟที่เธอน่าจะมีชื่อเหมือนกันไม่ใช่เหรอ อ๋อ รถไฟของฉันชื่อ อ๋อ เราเป็นชื่อรถไฟเหรอเนี่ย อ่ะ เราเป็นชื่อช่องเราแล้วกันเนาะ เอ โอเค โอเค โดนแย่งยังเนี่ย โอ้ย ก็ไม่โดนนะ เอาดิ รถไฟของฉันชื่อ ArkK <laughs> เอาชื่อตีเลย ถ้ายังไม่ได้ก็ ไม่ว่า เอ๊ะ ถ้ายังไม่มีก็ ไม่ว่าจะต้องใส่สักหน่อย ไป เอาเสียงรถไฟอ่ะปุดปืน เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆถึงหยุดวิ่งล่ะ อ้าว ทำไมถึงหยุดวิ่งกันเนี่ย แสดงว่าต้องมีด่านให้เราไปจนภัยแล้วล่ะสิ Single Player อ๋อ แปลว่ามี multi เล่นกับเพื่อน โห อย่างนี้ฟินเลยครับผม เป็นหนึ่งในเกมที่ฟินเลย นะ ผมรู้สึกว่าถ้าเราเคลียร์ จนเหรียญครบ เกมมันจะขึ้นเป็น3ติ๊กใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทีหลังนะครับผมสำหรับตรงนั้น เดี๋ยวเรามาเก็บนอกรอบเอานะ ตอนนี้เราเล่นให้ผ่านๆไป stage stage ไปก่อน เพราะผมอยากลองดูทดสอบระบบนะครับผมอยากรู้ เคลียร์ได้ภายใน2นาที อ้าว เย่แล้ว 2นาทีเหรอ ถ้างั้นก็ท่านี้ ultimate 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 นี่ อ๋อ พุ่งชน โอเค ทุบ พุ่งชนแล้วก็ทุบ โอเค จำไว้ ไป เอ้ย น้ำมัน เอ้ย เอ้ย เค้ก เฮ้ย Cherry Bomb <laughs> เฮ้ย คุกกี้รส Cherry Bomb แน่เลย น้อง Cherry Bomb แน่เลย นี่ไง น่ารัก น้อง Cherry Bomb มาแล้ว ผมเรียกว่า Cherry Bomb มันเชอรี่เฉยๆก็ได้ มาเล่นสนุกกับฉันไหม ตูมตาม อ๋อ โอเค โอ้ยถ้าโจมตีของเธอคือการโจมตีนะถึงระยะเธอมันจะอืดก็เถอะอ้าวข้ามได้วะโจมตีแบบข้ามได้วะ อืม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 สแปมสแปมสแปม ไหนดูซิ ultimate บุ้ม โอ้โห วงระเบิดกว้างมาก อ๋อประมาณนี้โอเค เรียบร้อย complete อืม นี่เลเวล2รถไฟเอาเป็นเลเวล2แล้วนะ ไหนดูซิ อ๋อไอติ๊กสองมันคือติ๊กของนะโอเคแปลว่าเราไม่เก็บอะไรพลาดนะไป ได้ cherry bomb มา หรือเลือเชอร์รี่นั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวผมปิดคอมเมนต์แล้วกันมันจะได้ไม่ขวางจอนะ อุ้ยมาแล้วฟังก์ชันทุกคนฟังก์ชันที่ทุกคนรอคอยหรือผมก็ไม่รู้ผมชอบมากฟังก์ชันซูม เวลาต้องการคุกกี้ใหม่ๆไง แพ็คเริ่มต้นเมิดฝึกซ้อมเราจะได้ตั๋วมาสุ่ม1ครั้ง สุ่มฟรีเนี่ยเขาดูเอฟเฟกต์สุ่มหน่อยสิ ได้ตั๋วมา กรุณาแตะที่ตั๋ว เฮ้ยโอ้ โอ้ยรถไฟ เมื่อกี้มีคุกกี้นางฟ้าด้วยนะแต่นางฟ้าเป็น common อยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก นี่อ๋อตู้สีฟ้าคือ น่าจะเป็นตัวระดับ common โซแบกกี้นะ เป็นระดับ rare ก็ไม่ใช่ common อีกยังเป็น rare โอเค ก็ถือว่าโอเคครับผม แบบนี้ ตอนนี้เรามีรถอะไรบ้างเอ้ยเราแจก10ตัวว่ะเอาดิ มีแบบเลือกตัวไหมแต่จริงๆก็แจกตัวนึงแล้วนะเราปล่อยได้นะครับผม อันนี้โอ้ยแจกฟรีอ่ะไหนขอดูสิ แตะที่ลูกแก้วไหนดูสิ ป๊าด สีฟ้านี่คือธรรมดาเอาน่าจะเป็นการ์ดนะ อ๋อมีการใช้การ์ดกับสมมตินี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าอัปเกรดหรือทำอะไรยังไงนะเรากดไปที่คุกกี้ของเราอ๋อแรก็คือระดับที่สูงกว่าโอเคเอาการ์ดนะผม เขาเรียกอะไร artifact ปะ ใช้ได้ใช้ได้จะช่วยเสริมค่าพลังโอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา ไป up level ขอสอน up level อีกนะครับผม status จะเพิ่มขึ้นนะค่าต่างๆจะเพิ่มขึ้น โอเคเดี๋ยวเรามาดูในกล่องจดหมายของเรากันว่ามีอะไรบ้าง เขาแจกอะไรบ้างนะครับผมแจกคุกกี้แจก10ตัวแล้วก็ มีคาโมไมล์เนาะมีแจกอีก 3,000 ปลดปล่อยใจฉันโอ้มาแล้ว น้องคาโมไมล์ support สุดน่ารักนะครับผม skill ส่วนใหญ่ของนางจะเป็นประเภท heal นะครับผมโดยการวางกาน้ำชานะ ซึ่งก็กาน้ำชาถือว่าโอเคนะถือว่าใช้ได้สำหรับคาโมไมล์ เอามาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้ rate up ตอนนี้เป็นรสครีมโซดานะ ผมจำได้ละว่ามันคือครีมโซดาตัวเนี้ย กิจกรรมเชิญเพื่อน มีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูในโซนกิจกรรมเขาต้องมีของแจกอยู่บ้างแหละ ส่วนใส่โค้ดไม่น่าจะอะไรขนาดนั้นนะครับผมเชิญเพื่อนเชิญเพื่อนได้อะไรบ้างเรามาดูกันก่อนว่าเราเชิญเพื่อนเราจะได้อะไรบ้างโดยการกรอกโค้ดนะ เราก็กรอกโค้ดของเพื่อนเลยนะ โอ้ เรียงกันในโค้ดก็คือจะได้เพชรนะ challenge นะครับผม challenge ในช่วง 7 วันแรกนะ ข้อดีคือเราจะได้คุกกี้ epic 1ตัวเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ยังมี คิดว่าอย่างนั้น อ๋อเอ้ยมีตั๋วระดับสีชมพูด้วยน่าจะเป็นตั๋วระดับ อ๋อตั๋วเลือกคุกกี้เหรอ เดี๋ยวเราไปลองสุ่มตัวกันนะซึ่งหลักๆผมอยากจะได้ตัว อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหข้าวไร้ มีแต่ข้าวไร้อ่ะทำไงดี ถ้าเราอยากสุ่มก็คือเราก็ต้องติด pick up แต่ถ้าสุ่มตู้โอกาส 40 ออกมาแน่นอนในนี้โอกาส 100 ครั้งอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มในตู้นี้ ดูซิมีรสที่ต้องการไหมขอดูอัตราก่อนนะครับผมไป เรามาดูกันเลย รสพริกไทยมีไหม ซอสพริกข้าวไรเอา ไม่มีฮะแล้วพริกไทยผมอยู่ไหนหรือว่ายังไม่มาอย่าบอกว่ายังไม่มานะ นะขอเช็คคุกกี้ก่อนขอเช็คคุกกี้ก่อนนะครับผมจำได้ว่าต้องมีพริกไทย นี่ไง พริกไทยปั่น ตู้นี้ได้ไหม ผมอยากได้อะ รสซอสพริกข้าวไร้นี่คือ rate up ของตอนนี้ โอ้ยตายเลยไม่มีพริกไทยครับ ถ้างั้นเอาดีกว่าน้อยกว่าพริกไทยเนาะ ก็ dark choco ครับ ถ้าใครหานะ ถ้าผมหา dark พริกไทยไม่ เอ้ยถ้าผมหาพริกไทยไม่ได้ผมก็จะเอา dark choco นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่าว่า 20 roll ของเราจะได้ไหม ได้อะไรก็เล่นอันนั้นครับ อ่ะ ผมเอางี้ดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ไปต่อเนื่องนะ ถ้าเราแบบมานั่ง reroll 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 หาเราก็จะไม่จบสักทีครับผม 40 รอบครับ ออกก่อน 40 รอบได้ไหม เปิดตัว <laughs> เปิดตัว โอเค ได้มาปั๊บ สีลุง โอ้ย เอฟเฟกต์ใหม่ เออ อยู่ stream ก็หลุด What the heck <laughs> What the hell โอเค ทุกอย่างยังปกติ โอเค เดี๋ยวเราลองเช็คเสียงใน stream แป๊บนึงนะครับผม โอ้ เมื่อกี้อุตส่าห์ได้ dark chocolate ทุกคนน่าจะเห็นภาพตอนผมได้ dark นะ ดีใจมากเลย ของเธอคือการโจมตีนะ ถึงระยะเธอมันจะอืดก็เถอะ อ้าว ข้ามได้วะ โจมตีแบบข้ามได้วะ โอ้ เสียงไม่มี โอ้ อุตส่าห์มี โอ้โห เสียงไม่มีฮะ ผมก็ไม่รู้ไง โอ้ เสียงดันไม่มี ทำไงดีท่านผู้ชม ผมไม่มีเสียง มันไม่มีเสียงอ่ะ ถ้าอย่างนั้นผมคงต้องถอดสายนี้ออกนะ ทุกคนจะได้ยินเสียงเกมไหม รับได้ไหม แค่นั้นแหละ ถ้าผมถอดอันนี้ออกอะ เนี่ยจะประมาณนี้ ผมต้องขอถอดสายอย่างนี้นะ เล่นอย่างนี้เอา อ่ะ ไม่รู้ทุกคนได้ยินยังไงนะครับ ผมจะไม่ให้เสียงมันดังเกินไปแล้วกัน เนี่ยเอาเสียงประมาณครึ่งนึงนะ เอาละ พิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้นะ โอ้เมื่อกี้อุตส่าห์ได้แล้วท่านผู้ชมได้แล้ว เนี่ยเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเลย เนี่ยผมเปลี่ยนตัวยืน standard stand เลย เนี่ยเห็นไหม dark choco ทุกคน ทุกคนดูสิ dark choco ผมมา